สวัสดีครับ ก็กลับพบกับหมอดูทำอีกครั้งนะครับ By อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกหนึ่ง นะครับ เวลาอัดคลิปตอนอยู่ที่ตีหนึ่งห้าสิบหกนาที ก็สำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยนะครับ คลิปล่าสุดที่ผมอัดเอาไว้เนี่ยนะครับ ผมได้สรุปแล้วก็วางแผนทิศทางทองคำเอาไว้ให้นะครับ ตลอดทั้งอาทิตย์เลยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ย้ำมาตลอดนะครับว่าทองคำเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเป็นเทรนทองคำขาขึ้นระยะกลางนะครับ ฉะนั้นก็เลยไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ว่าทองคำในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันย่อตัวลงนะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ โดยสามารถทะลุผ่านราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ไปทำจุดสูงสุดได้ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้า หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญนะครับ ก็เป็นไปตามเทรนขาขึ้นระยะกลาง ทีนี้ เอ่อพอเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถทะลุผ่านราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ก็จึงถูกทุบกลับลงมานะครับ ซึ่งถูกทุบหนักพอสมควรนะครับ โดยที่มันสามารถลงมาได้ถึงระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับ แต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญลงไปได้นะครับ เทรนทองคำขาลงระยะกลางก็เลยยังไม่ทำงานอีกนะครับ ไซด์เวย์ไปมาเนี่ยในกรอบเกือบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ โดยในวันศุกร์เนี่ยนะครับ เมื่อมาแตะที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญได้เนี่ยนะครับ ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไปถึงราคา หนึ่งพันสองร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ มันแปลว่าอะไรครับ มันก็แปลว่าไอ้เทรนทองคำขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ มันก็ยังทำงานอยู่ของมันเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเทรนทองคำขาขึ้นระยะยาวเนี่ยนะครับ มันเพิ่งเริ่มทำงาน นะครับ มันอาจจะเป็นนัยยะสำคัญอย่างหนึ่งก็ได้ว่า เมื่อเทรนทองคำขาขึ้นระยะยาวทำงานเนี่ยนะครับ ไอการที่มันเทลงมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นการลงครั้งสุดท้ายก็ได้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นยาวๆขึ้นไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้ทองคำในอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับ มันจะมีทิศทางไปอย่างไร นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงต้องมาดูกันว่า ไอ้เทคนิคอลที่บอกว่าขาขึ้นระยะกลางกับยาวเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไปได้ไกลแค่ไหน หรือว่ามันจะถูกสับขาหลอกเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงแทนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ทีนี้ก่อนที่จะไปฟังแผนการซื้อทองคำนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขอฝากประชาสัมพันธ์เอาไว้นิดนึงนะครับ ก็คือสำหรับลูกค้าโบกสองนะครับ ที่เปิดพอร์ตและโอนเงินแล้วนะครับ ที่เล่น อี เอ Robot ของผมนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดโปรแกรม Run Robot เนี่ยนะครับ ก็คือต้นเดือนตุลาคมนะครับ ก็เดี๋ยว run พร้อมกันเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทางทีมงานของผมเนี่ยนะครับ หรือว่าทีมโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะครับ ก็คือเอาพอร์ตของท่านเนี่ยนะครับ ไปไว้บนเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่แค่รอ run เฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ส่งสัญญาณปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ run แล้วนะครับ ทีนี้ก็เกิดท่านที่สนใจนะครับ หรือว่าท่านที่ฟังคลิปนี้นะครับ สนใจอยากลงทุนทองคำในรูปแบบของ robot หรือในรูปแบบของการเทรดด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ มีการซื้อมีการขายให้นะครับ มีการปิดกำไรให้ มีการตัดขาดทุนให้เรียบร้อยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เหลืออีกประมาณ เก้า ที่นะครับ ตอนนี้มี สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็คือผมบอกแล้วว่าผมรับได้แค่ ยี่สิบ ที่นั่งเท่านั้นนะครับเหลือเก้าที่เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ ที่จะลงทุนนะครับ ก็จะมีแค่ สอง แบบนะครับ ก็คือลงทุนที่ ห้าพัน เหรียญนะครับ กับ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ ไม่นะครับ มีการมาเพิ่มทุนทีหลังนะครับ เพราะว่าในระบบของ ไอ้ robot ของผมเนี่ยนะครับ มีการคำนวณ เอ็ม เอ็ม เอาไว้นะครับ จึงจะไม่มีการ call margin หรือเรียกหลักประกันเงินลูกค้าเพิ่มนะครับ แล้วก็ผมก็ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำมาตลอดนะครับว่าถ้าเกิดท่านใดครับที่เล่น robot นะครับ แล้วเกิดพอร์ตแตกขึ้นมานะครับ หรือเกิดขาดทุนขึ้นมาจนหมดนะครับ ผมอาจารย์เติ้งครับ ยินดีจะชดใช้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเงินลงทุนของท่านนะครับ อันนี้คือผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ แต่กลับกันครับ ถ้าเกิดเทรดด้วย robot แล้วมีกำไรนะครับ ท่านจะต้องแบ่งกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับทางทีมงานของโปรแกรมเมอร์แล้วก็ marketing เขานะครับ ก็ถือว่าแฟร์ๆนะครับกำไรท่านได้ แปดสิบ นะครับ แบ่งให้ทีมงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาที่เสียหายขึ้นมาท่านได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าท่านลงทุนที่มีความเสี่ยงที่น้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือผมก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับที่เทรดอยู่กับโบรกหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ในการปิดซีซั่นแรกนะครับ ของการที่เราจะแจกทองคำกันนะครับ ที่สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่งมาฟังคลิปนี้ก็ โบรกหนึ่งเนี่ยที่ผมเป็นที่ปรึกษาอยู่เนี่ยนะครับก็คือมีการแจก รางวัลเป็นทองคำให้นะครับสำหรับลูกค้าที่เทรดทองคำครบทุกๆห้าสิบหลอตนะครับก็คือแจกให้หนึ่งสลึงนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็เข้ามาถึงเดือนที่สามแล้วนะครับก็เป็นเดือนสุดท้ายสำหรับซีซั่นแรกนะครับถ้าเกิดเปิดซีซั่นสองนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ก็คือจบสำหรับประชาสัมพันธ์นะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ สำหรับ แผนการเทรดทองคำครับในรูปแบบของ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ มาทำความเข้าใจกันก่อน ว่าตอนนี้ เวลานี้นะครับอาจารย์เติ้งเนี่ยนะครับก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าทองคำเนี่ยนะครับยังอยู่ในเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่แล้วก็ระยะยาวเนี่ยเพิ่งจะเข้าร่วมผสมโรง นะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นตามเทรนนะครับก็คือให้มองราคาทองคำครับเพียงจุดจุดเดียวครับคือที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับถ้าเกิดราคาทองคำครับยังยืนอยู่จุดนี้ได้นะครับยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญได้อยู่ครับให้มองทองคำครับ ยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆ นะครับย่อลงแล้วก็จะขึ้นต่อนะครับเป็น sideway up แต่ถ้าเกิดมันหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญได้เมื่อไหร่นะครับอันนี้แหละครับมันจะโดนสับขาหลอกซึ่งสับขาหลอกอันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันสับขาหลอกทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนั่นแปลว่าถ้าหลุด หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ลงมาได้ เทรนทองคำขาลงระยะกลางและยาวจะทำงานพร้อมกันทันทีนะครับอันนี้พายุลูกใหญ่จะมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะทีนี้มาในส่วนของคนที่ชอบ เล่นแบบ Day Trade หรือแบบเล่นรายอาทิตย์จบนะครับก็สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับให้จับตามองราคาทองคำครับที่ หนึ่งพันสองร้อยสอง เหรียญ ถ้าเกิดทะลุจุดนี้ขึ้นไปได้ครับมันจะเกิดสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับโดยมีเป้าหมายกำไรที่กรอบราคา หนึ่งพันสองร้อยห้า จนถึง หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญ ถึงจุดนี้ครับให้ปิดกำไรออกมาก่อนนะครับแล้วก็มาดูจุดไคลแม็กซ์ที่จุดเดิมครับที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ หรือว่าตั้ง buy stop รอก็ได้นะครับที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญครับตั้งรอไว้เลยครับเพราะถ้าเกิดมันทะลุจุดนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้แหละครับมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปไกลนะครับเป้าหมายกำไรในกรอบ หนึ่งพั พันสองร้อยสิบหก จนถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็คงไม่ยากเกินไปที่จะไปถึงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่คำนวณได้นะครับ ก็คิดว่าคงไม่น่าเกินราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ ถึงจุดนี้แล้วน่าจะถูกทุบกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดมันทะลุราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญไปได้นะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับ มีโอกาสที่ขึ้นไปแบบกู่ไม่กลับเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วต้องระวังไว้ด้วยครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยครับ ผมมองว่าด่านราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญเนี่ยมันยากที่จะผ่านขึ้นไปได้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็น่าจะต้องทดสอบกันหลายครั้งพอสมควรนะครับ ส่วนสำหรับท่านที่รอซื้อของถูกนะครับ ก็ให้รอราคานะครับที่ หรือตั้ง buy limit เนี่ยรอนะครับที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ครบสามไม้นี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดทองคำยังลงต่อนะครับ ก็คือให้หยุดไล่ซื้อทันทีนะครับแสดงว่าทองคำเนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงใหญ่พอสมควร ส่วนท่านที่รอเปิดขาย sell อยู่นะครับ หรือว่าต้องการเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือใครที่ยังคิดว่าทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ ก็ให้จับตามองราคาทองคำครับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ถ้าเกิดหลุดจุดนี้ลงไปได้ครับ มันจะเกิดสัญญาณขาย sell ระยะสั้นนะครับ หรือว่าให้ตั้ง sell stop รอไว้เลยครับ ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นสวนเทรนนะครับ ตอนทองคำ rebound ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เปิดขาย sell สวนทางลงมานะครับ ก็ให้ไปตั้ง sell limit รอครับที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ ถ้าเกิด sell ครบสามไม้นี้แล้วนะครับ แล้วทองคำยังขึ้นต่อนะ ก็คือให้หยุดการไล่ขาย sell ทันทีนะครับ แต่ว่าทองคำเนี่ยขึ้นไปแบบกู่ไม่กลับแล้วนะครับ สรุปคำแนะนำในอาทิตย์นี้นะครับ ทั้งชาวดอยและชาวเหวนะครับ ว่าจะแก้ไขพอร์ตอย่างไรนะครับ ผมสรุปให้แบบนี้นะ ถ้าเกิดใครที่จะเล่นตามเทรนด์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางกับยาวเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยนะครับราคาทองคำครับย่อตัวลงครับ แล้วก็ทยอยเข้าซื้อนะครับตราบใดทองคำครับยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญได้อยู่นะครับ ให้มองทองคำขึ้นเอาไว้ก่อนนะครับ และถ้าเกิดทองคำครับสามารถทะลุผ่านราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญได้ด้วยนะครับ มันจะเป็นการตอกย้ำของเทรนทองคำขาขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้เป้าหมายกำไรในกรอบ หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญเนี่ยผมคิดว่าคงคงไม่ยากที่จะขึ้นไปถึงนะครับแต่กลับกันครับถ้าเกิดทองคำครับมันยัง rebound ไม่ผ่านราคา หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญและหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญได้ก่อนนะครับอันเนี้ยพายุลูกใหญ่จะมานะครับสำหรับขาลงนะเพราะว่ามันสับขาหลอกเปลี่ยนเทรนเป็นระยะกลางแล้วก็ยาวเนี่ยนะครับพร้อมกันเลยนะครับผมคำนวณเป้าหมายขาลงสุดท้ายเนี่ยได้ในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญนะครับนี่คือคำนวณต่ำสุดเท่าที่คำนวณได้นะครับ อ่ะ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ อยากจะเล่น robot นะครับมีคำถามถามมาเยอะมากว่าอยากจะเห็นเอ่อ performance ของบอทที่อาจารย์เติ้งนะครับเทรดเพื่อความมั่นใจว่าเฮ้ยเทรดมาแล้วผลประกอบการเป็นอย่างไรนะครับผมให้ดูนะแล้วผมก็ mark เอาไว้ด้วยนะครับเอาผมสรุปก่อนนะสำหรับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับก็คือลงทุนมา ห้าพัน เหรียญนะครับกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะครับเทรดทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสี่ ครั้งนะครับ ก็เอ่อ profit นะครับก็คือกำไรชนะเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ครั้งแล้วก็ขาดทุนอยู่ที่ สองร้อยห้า ครั้งนะครับอ่ะผมให้ดูนะครับช้าๆนะครับเผื่อใครที่อยากจะดูนะครับอ่ะผมให้ดูช้าๆเลยนะครับเผื่อใครจะ stop แล้วก็ จะได้ดูชัดเจนนะครับจะเห็นกราฟนะครับว่ามันไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คงเห็นชัดเจนนะครับอ่าเผื่อใคร stop ดูได้นะครับอ่าดูนะ ห้าพัน เหรียญนะครับอ่า ส่วน หนึ่งหมื่น เหรียญครับก็ เหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่ากำไรมันจะมากกว่านะครับก็ลงทุน หนึ่งหมื่น เหรียญครับตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะครับก็เหมือนกันนะครับอ่าผมให้ดูนะครับอ่า นะครับได้เห็นชัดเจนนะครับ นะเห็นกราฟด้านล่างด้วยเนาะอ่าโอเคนะครับนี่ผมจะช้าให้นะเผื่อใครอยาก stop เอ่อ stop ดูนะครับก็ดูเอานะครับอ่า โอเคตามนี้นะครับ อ่าก็นี่คือเป็น performance นะครับที่คนทางเอ่อใน YouTube นะครับก็ไลน์มาขอนะครับผมก็ให้แล้วนะครับก็ที่เหลือท่านก็ตัดสินใจเองครับว่าท่านอยากจะลงทุนด้วย robot หรือไม่นะครับก็สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับหรือว่า กล้ากล้ากลัวๆในการตัดสินใจลงทุนก็ลองใช้ robot ดูนะครับมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับคนที่อยากเทรดด้วยมือเหมือนเดิมนะครับอยากเทรด Gold Spot นะครับหรือเทรดด้วยเอ่อ ด้วยวิธีการต่างๆนะครับ แล้วก็ยังไม่มีความรู้นะครับ ผมยินดีจะสอนให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้สัญญาณนะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้ครับ ติดต่อทางผมครับที่ ไอ ดี ไลน์ ครับเติ้งนะครับ T Thailand ครับ E ครับ R ครับ N ครับ แล้วก็ G Good นะครับ หรือว่าปรึกษาโดยตรงที่เบอร์ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ ผมมีเบอร์เดียวนะครับ ก็ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ให้ยึดบทความนี้ล่าสุดเป็นหลักไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวต้นเดือนหน้าครับ เราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับสำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีครับ จากอาจารย์เติ้งครับ